สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะคะ เมื่อวานนี้ไปหาเห็ดพี่น้อง เห็ดมันวายแล้ว มันก็บ่ได้พอแกงดอกพี่น้อง ไปก็ไป สั่วสิย่าง สั่วสิเห็นได้แต่ละดอก โอ้ย เมื่อยแอแหล่เนาะพี่น้อง บ่อยากสิพากย์ อันที่เห็ดเขาเก็บหลายๆ นั่น โอ้เนาะ ตอนมันโคบ อันนั้นตอนมันโคบ มื้อนี้พามาเก็บหน่อไม้นำกันเด้อจ้า ไปลุยไปลุ้นนำกันเลยจ้า จ้ะพี่น้อง ป๊าด เสียดายเด้ เบิ่งดูพี่น้อง เห็ดไผ่ ป๊าด หมู่นี่ หมู่เดียวนี่สิได้แกงหนึ่งโลดแล้วพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย เสียดายเด้ นี่เด้อจ้ะ อันนี้มันเห็ดไผ่ หรือว่าเห็ดเพ็กจั่งซี้เนี่ย มันสิเกิดนำกอไผ่จั่งซี้แหละพี่น้อง โอ้ย หมู่ใหญ่ๆ คักๆ เนาะ ได้แกงหนึ่งพุ้นเด้นี่ โอ้ย เสียดายพี่น้อง มาหาหน่อไม้เด้อจ้า เบิ่งพี่น้อง หน่อก็สิน้อยๆ เหี่ยวๆ เนาะ หน่อไม้ แนวมันออกโดนแล้วพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อบ่กี่เดือน เดือนหน้าติจั่งใด ก็สิออกพรรษาแล้ว สภาพอันหน่อไม้ก็สิจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ก็สิออกหายากๆ แน่ ก็ต้องคัดเอาแต่อันที่ว่ามันอันอ้วนๆ ขึ้นมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็พอหาได้อยู่จ้ะ พอหาได้อยู่ ค่อยๆ หาไปก็สิเต็มย่ามอยู่ดอก ไปจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นนำกัน หน่ออันน้อยๆ อันอ่อนๆ เป็นตาจิ้มแจ่วเนาะ ไม่งั้นก็ใส่กินแกล้มกับส้มตำเนาะพี่น้อง จั่งซี้ แซ่บๆ จ้า โอ้ย พี่น้อง หักไปหักมา มาเบิ่งหยัง เบิ่ง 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 เห็ดปวกดอกบักใหญ่งามๆ พี่น้อง โอ้ย เสียแรงมันมีดอกเดียวเนาะ โอ้ยเนาะ ดอกเดียวก็เอาไว้ก่อน ปื๊ดเนาะ หนุ่มๆ งามๆ เลยพี่น้อง ป๊าด หมานแล้วจ้า หมานแล้วจ้า เอาทั้งเห็ดทั้งหน่อไม้ยังว่า ไป ลุยต่อพี่น้อง ลุยต่อ พอได้อยู่พี่น้อง พอได้เก็บอยู่ โอ้ อ่อนดีพี่น้อง เห็นว่าก็ได้ก็อ่อนดีอยู่ เอ้า จังซี่ กอข้างหน้าอีกพี่น้อง พุ้น พุ้น กอข้างเทิงนั่น ไปแล้วลุ้นกันจ้า นี่จ้าพี่น้อง ปื๊ด ซ้อน ข้างในพุ้นอีกจ้า นี่ โอ้ นี่ พุ้นอีกหน่อหนึ่ง นี่เนี่ยพี่น้อง กอข้างเทิงว่า นี่ นี่ คักเลยบัดนี้ เอาหมดโลด น้อยๆ อ่อนๆ จิ้มแจ่วนี่แซ่บแฮงพี่น้อง ใส่แจ่วกะปิเนาะ เอ้ย ใส่ มีอีกบ่บัดทีเนี่ย พุ้น พุ้น อันโผล่ออกจากดินใหม่ๆ พี่น้อง พุ้นน่ะ หักเอาบักลึก บัดทีนี่ นี่อีก เอาบ่นี่ เอาโลด กอเดียวได้สามหน่อพี่น้อง ป๊าด หน่อนี่อวบแท้เนาะพี่น้อง อวบอันเสียงจั๊วะวันหนึ่ง ป๊าด กอนี่คือหลายหน่อแท้เนาะ ป๊าดพี่น้อง หน่อใหญ่ๆ แดงๆ แหม ป๊าด หักแล้วรู้สึกเลยว่าความมันอ่อน มันกรอบพี่น้อง ป๊าด เป็นตาแซ่บอีหลีเด้พี่น้อง พี้อีกหน่อหนึ่ง เห็นบ่แดงๆ นี่ อ๋อ พี้ โอ้ แซ่บๆ มื้อนี้ ป๊าด หน่อนี่พี่น้อง กำลังแซ่บอีกแล้ว กำลังเป็นตาแซ่บอีกแล้ว ป๊าด พี่น้องเบิ่งกอนี่ คักบ่บัดนี้ พี้อีกเนาะ นี่อีกพี่น้อง โอ้ พุ้นอีก ข้างหน้าอีกพี่น้อง หน่อนี่จับเบิ่งแล้วเนื้อมันบ่มีพี่น้อง มันเป็นแบบสองหน่อในหน่อเดียว เป็นหน่อไม้แฝดพี่น้อง บ่ได้เอาดอก มันมีแต่กาบบ่มีเนื้อ กอข้างๆ กันนี่พี่น้อง เริ่มไคแน่ขึ้นมาแล้ว นี่ ข้างในนู่นพุ้นอีกอันนึง นี่พี่น้อง กอใกล้ๆ กันนี่ ได้อยู่เด้สองหน่อ นี่ พี่น้อง กอนี่เนาะ หน่องามอีหลี พี้ โอ้ หลายหน่ออยู่เด้นี่ เนาะ พี้ ข้างหลังพุ้นอีกพี่น้อง พุ้น เดี๋ยวไป อ้อมกอโลด พี่น้อง อ้อมมาทางนี้ กอนี่ โอ้ ได้หลายหน่ออีหลี หน่องามๆ อีกต่างหาก พุ้นน่ะอีกหน่อหนึ่งเนี่ย เห็นบ่นี่ นี่เลยนี่ ไป ลุย ป๊าด อันได้เห็นเห็ดอันอิหยัง เห็ดปวกบ่
เห็นดอกเดียว
เตี้ย
มั้ง มันเละแล้ว
เละแล้ว <laughs> อ่ะ
ตั้งแต่ขึ้นมากว่า
โอ้ เสียดายเนาะ ต้องตัดสินใจเอาจักอย่างหนึ่ง
แม่น เอาใส่อันน้ำไว้ล่ะ มันเละๆ ตั้งขึ้นมาพุ่นแหม
เขาคือว่าได้เห็ดปวกกันแท้ เขาคือบ่เห็นแน่ เห็ดออกหม่องละดอกสองดอกนี่
มันบ่ออกเป็นหมู่ดอก ออกหม่องละดอก ได้แต่ขึ้นมาพุ่นล่ะ มันมุ่นแล้ว เละแล้ว
เอาไป ลุยนำเพิ่น เพิ่นได้หาบหนึ่งแล้วพี่น้อง เขาว่าได้พอหาบอยู่
มาฮอดบ้านแล้วจ้ะ โอ้ย ได้หลายอยู่พี่น้อง มื้อนี้เมื่อยคัก หยุดหลายมื้อจ้ะพี่น้อง มีธุระนู่นนี่นั่นหลายอย่างเนาะ บางเทื่อก็แยกไปเก็บเห็ดอีก มื้อนี้ก็เลยได้ไปหาหน่อไม้ออกมื้อแรกเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยคักอยู่แล้ว ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ เบิ่งดู โอ้ย ทำความสะอาดดีปานหยังพี่น้อง เบิ่ง อันหมดนี่นี่เพิ่นสั่งไว้แล้วเด้อจ้ะ เพิ่นเอาหมดเลยว่าซั่นว่า อันเพิ่นอยากได้หน่อสด โอเค จัดไป เจ้ลาวอยู่ตลาด ลาวสิมาเอาไปให้ว่าซั่นว่า มาซอยเอาไปขายให้ เพิ่นสั่งไว้หมดเลย ขายให้เพิ่นโลละ 15 บาทจ้ะพี่น้อง มี FC มาถามว่าขายจั่งใด โล 15 บาทเด้อ นี่ แล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะ เดี๋ยวสิมาลุ้นกันจ้ะว่ามื้อนี้เฮาสิได้จักโลเนาะ บางทีมันสิเป็นตาได้คุ้มค่าเมื่อยบ่เนาะ ได้จัก 200 บ่เนาะ มันได้หลายปานนี้ จ้า จ้า มาติดตามลุ้นกันจ้า ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ชั่งกิโลแล้ว มันจะได้จักบาทเนาะบาทนี้ <laughs> ได้ อันรอบนี้ได้จักกิโลจ้า โอ้ ได้ 8 กิโล กิโลกะหมองเนาะพี่น้อง 8 กิโลแหละพี่น้อง กะละมังแรกเราได้ 8 กิโล เดี๋ยวเราต้องหักกะละมังออกนำเนาะ
หักไป
อันกะละมังมันเท่ากันบ่น่ะ
เท่ากัน
อ๋อ อันนี้มัน โอ้ น้ำกะละมังนี่กิโลหนึ่งพอดี อันนั้นก็คือ 7 กิโลเนาะพี่น้อง
อันนี้กิโลหนึ่ง ไหนลองชั่งใหม่ อันเดียวกันนะ
ไหนลองชั่ง อันนี้กะละมังอย่างเดียว 1 กิโล อันนี้ทั้งกะละมัง อันนี้ 8 กิโล หักกะละมังออกเหลือ 1 กิโล โอเค อันนี้จะได้จักกิโลทีนี้ อันนี้กะละมังใหญ่เนาะ
ประมาณ 2 โลกะละมัง
13 กิโลจ้ะพี่น้อง หัก อันนี้กะละมังใหญ่เนาะ หักออก 2 กิโลเนาะ เหลือเท่าไหร่ เหลือ 11 แม่นบ่ แม่น เหลือ 11 กิโลบวกกับ 7 เนาะพี่น้อง ก็เป็น 19 กิโล โอ้ย บ่พอ 20 เนาะ มันสิเป็นเงินจักบาทเนาะ 19 กิโล นี่ ก็ให้พี่น้องลองไปคิดเบิ่งเองเนาะจ้ะพี่น้อง 19 กิโลจ้ะมื้อนี้ มันๆ อ่ะ วันนี้ซอยคิดแหน่เด้อจ้ะ 19 คูณ 15 เท่ากับ เป็นเงิน 285 บาทจ้า โอ้ มื้อนี้ได้ตั้ง 200 กว่าบาทเลยเนาะพี่น้อง นี่สรุปยอดแล้วจ้ะมื้อนี้ ขอบคุณเจ้เพิ่นเด้อ มาช่วยอุดหนุน แฮงอยากขายอยู่ อยากมีเงินใช้อยู่ หยุดหลายมื้อบ่มีเงินใช้เลยพี่น้องเอ้ย ไปหาเห็ดก็บ่หมานเด้อจ้ะ มื้อนี้ได้ฮอด 285 พอได้ใช้นำแน่อยู่ เดี๋ยวสิไปหามาใหม่เลย มื้ออื่นสิไปบ่นี่ เมื่อยคือหยัง <laughs> มื้อนี้ได้ 285 จ้ะ สรุปให้แล้วเรียบร้อย ก็ถึงท้ายสุดสุดท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพี่จานลุยเดี่ยวด้วยนะจ๊ะ มื้อนี้ลาส่ำนี้จ้า